สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ 70 กันค่ะ เขาบอกว่าในแผนภาพนะคะ ก็คือแผนภาพข้างล่างนี้เลย มีวงกลม2วงนะคะ สัมผัสกัน นะคะที่จุด C ตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นแต่ละวงเนี่ยมีรัศมีเป็น2เซนติเมตรนะคะ เป็น2เซนติเมตรก็คือแล้วแต่จุดศูนย์กลางเนี่ยตรงนี้มานะคะ เป็น2เซนติเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็จากนั้น มดตัวหนึ่งเนี่ย ตอนเริ่มต้นนี้นะคะ อยู่ที่จุด A จุด A ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวชี้ตรงให้ตรงนี้นะคะ จุด A แล้วก็จากนั้นนะคะเขาเดินวนเป็น A B C D E F นะคะ แล้วก็มากลับมาที่ C แล้วก็ไป G แล้วก็กลับมาที่ A นะคะ จุดเริ่มต้นอีกทีหนึ่งอันนี้เนี่ยจะนับเป็น1รอบนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยจนเดินได้ระยะทางเป็น 2,500 พายเซนติเมตรนะคะ ก็เหนื่อยจึงหยุดอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะคะ แล้วเขาให้เราหาว่าจุดที่ มดยืนอยู่นะคะ คือตัวอักษรใดนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้ เราก็จะได้ว่าการที่เขาเดินก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เดินหนึ่งรอบเนี่ย เริ่มจากจุด A ไป B ไป C แบบนี้นะคะ คล้ายกับเดินคล้ายกับเลข8เนาะแต่ว่าเดินไปอีกทางหนึ่งเนาะก็คือเลข8จะเขียนเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้นะคะเขาจะเดินมาเป็นวนแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าการเดินหนึ่งรอบของเขาเนี่ย เขียนว่าหนึ่งรอบ เขานะคะจะเดินได้เป็นเท่ากับ2วงกลมนั่นเองค่ะ2วงกลมนะคะ ก็คือจะเป็นความยาวรอบวงกลมนั่นเอง ซึ่ง2วงกลมนี้เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่ามีรัศมีเป็น2เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ว่า จะเป็น2คูณกับ1รูปนะคะ1วงกลมเนี่ยก็จะมีเส้นรอบวงเป็น2พาย r นั่นเองก็คือ2คูณพายนะคะ แล้วก็จากนั้นก็คูณกับ r r คือรัศมีเขาให้มาแล้วว่าเป็น2เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเกิดจาก2วงกลม แล้วก็นี้เป็นสูตรของเขานะคะ2พายแล้วก็คูณ r ก็คือ2นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็นรวมกันจะได้เป็น8พายนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าตรง 2,500 พายนี้เนี่ย ก็คือมดเนี่ยจะวิ่งได้ กี่รอบแล้วก็เหลือระยะทางอีกเท่าไหร่นะคะเราก็จะได้ว่า เอา 2,500 2,500 พายนะคะ แล้วก็จากนั้นหารด้วย 8 พายนั่นเองค่ะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับตัดพายทิ้งไปนะคะ โอเค ตัดพายทิ้งไป แล้วก็จะเหลือเป็น 2,500 ด้วย 8 เนี่ย 8 คูณกับ 25 เนาะ อุ้ย ก็คือตรงนี้ตอนแรกเนี่ย 8 2 ได้ 16 นะคะ ก็เหลือเศษเป็น 4 แล้วก็ 8 5 40 นะคะ ก็ได้เป็น 25 แล้วก็จากนั้นตรงข้างหลังเนี่ยจะหารได้เป็น 0 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ ขอใช้เป็นตัว r เนาะ เหลือเศษเนี่ยเป็น 5 นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ซึ่งเศษเป็น 5 นะคะ ตรงนี้ขอลบนิดนึงเนาะ เราก็จะได้ว่าเขาเนี่ยจะเดินเป็น พอครบรอบหนึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่จุด A เนี่ย เขาก็จะเดินต่อนะคะ เป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่าเขาเนี่ยยังเดินไม่ครบรอบ แต่ว่าเขาจะไปหยุดอยู่ที่จุด F นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบ F นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ก็ข้อนี้เราก็จะตอบเป็นจุด F นั่นเองค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่ 70 ค่ะ